บัดนี้เสินฟังเรื่องมหาเวทสาดกอาตมาสิบันลายยกเทศนาจะสอนเป็นคำกรสำเนียงแหลกกระแสเสียงสันเสกฝากเป็นเอกลักษณ์ไว้ผู้ฟังได้เห็นต้องขอเชิญพวกพี่น้องพ่อและแม่สาธุชนหมดทุกคนที่มาฟังให้เจอจำเอาไว้ตอนพระโพธิญาณไทยของเฮาเสวยศาสตร์เป็นมหาเวทานผู้ทานสร้างแต่งกุศลปาลามีเลื่อนล้นเต็มเปี่ยมได้บำเพ็ญนับว่าเป็นแนวทางได้ย่างตามงามโลนจังว่าคนได้หูกะทำตามของเหตุหวนลำนึกระนึกได้คนนานประเสริฐหลายนี่หากเป็นศาสตร์ไทยที่ยิ่งใหญ่โพธิสัตว์ถัดมาเป็นองค์พระพุทธโคดมเจ้าอาตมาสิได้นำมาเว้าจับสำเนาให้เห็นก่อนคติธรรมแทรกซ้อนสิพอได้ไต่ตองขอเชิญพวกพี่น้องพ่อและแม่สาธุชนฟังเอาเถิดสิเกิดผลประโยชน์มีพูนเพิ่มทัสพรกันเริ่มประเดิมมาให้มันมวนสิบสามกันทวนทวนจังจบมวนภาคเสียงพันคาถาตลอดเกียงสมบูรณ์แบบเทศนาอาตมาสิไข่ก่อนเทศละครย่อนอมสาธุชนผู้มาล้อมสาดับเสียงคู่สุทานธรรมบรรณาการฝากตอน ให้ฟังทอนเรื่องนิทานนั่นละนาสาธาเอ้ยนองเออหันเข้ามาก้าวตานกระแสเรื่องคำก่อนทัสพรกันโกกยกป่าเดิมดาสอนตามคำก่อนสะดุกแหลกกระแสเสียงอันลำคาก้าวถึงนางเทพฟ้าผู้เมียเงาทานพระเอ็นพุทธดีนางได้เสียนบนเก่าที่ทำมาสิได้ลงปางป่าจากสวรรค์เวียงแก้ว นางได้เมือดบนแล้วก็จำใจสิได้ห่างสิได้ไล่ลาข้างลาห่างโคสู่แนวอยู่บ่ได้อีกแล้วจึงเอื้อนแอวขอพรเป็นสิบตอนพระพรเทพจากพระอินทร์อวนอายขอหนึ่งนานยามเมื่อนุ่งนางยายลงไปมนุษย์โลกขอให้โศกยิ่งล้นได้ไปโสนเพิงพญาเป็นธิดาเจ้าฟ้าสนุกกองกุศลบำเพ็ญตนให้ปรากฏประโยชน์พ้นคนยองขอที่สองงามเยี่ยมดวงตานีละเนตรคือดังตาโลกเนื้ออย่าข่าวมัวคนมัวบาดนางเล่งและเยี่ยมไพ่มองให้มิ่งเมื่อยทางมากทั้งอยากได้แลแล้วเปิดบ่เป็นขอสามนานขอให้คิ้วขาดโค้งเหมือนดังคานสอนคนตางอนงามลาบเลิศวิไลบัดและเยี่ยมบาดเหี่ยมสายตาเสียงเลี้ยงน้ำให้หักหัวยิเขียวต่อแต่ละข้างพออยากลมเท้าตายขอเสนานยามข้าวิโยกย้ายตายจากเมืองแม่นไปเกิดแดนเมืองมนุษย์ให้สืบพุทธดีนี้ ถึงโลกีแดนใต้เมืองใดก็ตามสร้างผุดสดีสื่อนี้อย่ามีให้เปลี่ยนแปลงขอหานานขอให้รู้ที่แมงเกิดราชบุตรตาผู้ที่มีบุญภาลาเลื่อนคนทั้งกายศาสตร์ต่อไปให้ถึงตายโพธิญาณอันล้ำค่าเป็นมารดาของพระพุทธเจ้าผัวเงาให้ใครควรขอหกนานวลากายให้เลือดล้วนสมสวนบัดสงขันสาวิวันงามสวยดังบ่อมันมีทองยาคือยิ่งในห้องโลกาพื้นแผ่นอยู่ในแดนโลกใต้ให้ลือแท้แต่พนางขอเจ็ดนานสองท่านสวยสาลางปนเปียบจุมทองท่านทั้งสองดูสวยแต่งเติงงามเยี่ยมเทียมดังสาวสวรรค์ฟ้าเถิงสลากายาย้อนสู่สาลอนแต่งเต้าบัดยามเท่ากายายานขอแปดนานเกสะดำสะอาดอานประดุดเปียกผู้มาลาแก่กายมาก็ดำดีงอกยาซ้อนแซมสะไดขอให้ดูดีด้วยสวยเป็นธรรมมาศาสตร์คือดังว่าแต่งแต้มงามโกกลัวผู้ใดขอเก้านานสังขาลาโลกไตกะหากบ่จีลังการจริงแล้วจงบันดาลกายนางให้ของงามน้ำเฟืองผิวขาวเรื่องนวลเนื้อให้สวยงามตามเก่าสาลาการกะยาเศร้าให้กายน้องให้พองใสขอเสพนานขอให้เป็นเอกลักษณ์ไว้ปัญญาเลือดสมองดีไผผู้มีเวรขอถึกพันธนังลางขอให้ปัญญาน้องต้องตามได้หูห้องเปิดป้องแก้ไขให้ได้ปล่อยไป เออองค์เอ็นทาธิราชไทยเลยประสาทพรเทพเสียประการดังนางขอคู่โซแนวประทานเสียน พอพระเอ็นประทานลาจบคาถา สิบเก้าทอนทัสพรตลอดแล้วกันนี่บ่ว่าลายนั่นละนา สาธา โย
แก้บ่ควร
โอ้
ในในแก้บ่ได้นะ
ยนอ
แม่นสองดี